เมื่อเราเอาอุปกรณ์ออกมาแล้วนะครับ ก็จะมีส้อมกับเครื่องปรุงปกติแล้วนะครับ เราก็จะใส่เครื่องปรุง ลงไป แล้วก็จะใส่น้ำร้อนลงไปนะครับ สิ่งที่ตามมาก็คือเจ้าฝาตัวนี้ครับ เมื่อโดนน้ำร้อนนะครับ เขาก็จะไม่ค่อยปิดนะครับ เขาก็จะอ้าแบบนี้นะครับ เมื่อเราอยู่นอกบ้านนะครับ ไม่มีตัวทับตัวปิดนะครับ อุปกรณ์ที่จะใช้ก็คืออุปกรณ์ตัวนี้ครับท่านผู้ชม ก็คือส้อมนะครับที่เขาให้มา เขาก็จะมีตัวล็อกนี้ แล้วเมื่อเขาล็อกตรงนี้ปลายของเขาก็จะแน่นแนบแบบนี้นะครับ เราก็ใช้เนี่ยครับปลายตรงนี้นะครับปิดฝานะครับ แล้วใช้ ปลาย ส้อมนะครับ หนีบเจ้าตัวนี้ไว้นะครับ เพื่อไม่ให้ความร้อนนะครับเขาระเหยออกเนี่ยเราก็จะใช้วิธีแบบนี้นะครับเขาก็จะแน่นแบบนี้เลยนะครับ หรือท่านผู้ชมนะครับ จะใช้หงายแบบนี้ก็ได้นะครับหงายแบบนี้นะครับ เมื่อปิดฝามาก็แนบติดไปอย่างนี้นะครับ ใช้แนบไว้อย่างนี้นะครับ ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับ ที่เอามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมเผื่อเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ก็จะแนบ ได้แบบนี้เลยนะครับ โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์มาวางทับ นะครับ ก็เป็นวิธีวิธีหนึ่งนะครับ ที่ให้ท่านผู้ชมเผื่อนำไปใช้ประโยชน์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจ่าคงมีวิธีเทคนิคดีๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมเพียงเท่านี้ ถ้าชอบยังไงก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจ่าพันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ